สวัสดีครับ แมงดึก กลับมาตอนดึกๆแล้วนี่ดึกจริง วันนี้ผมจะมาทำกับข้าว เรียกว่ากับข้าวง่ายๆ อันหนึ่งที่สามารถใครๆก็ทำได้ แล้วก็ถ้าคนขี้เกียจยิ่งดีใหญ่เลยครับ แค่เราหุงข้าวแล้วก็มีกับข้าวอยู่ในนั้นเลย ผมเรียกมันว่าข้าวอบจบในหม้อ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยไม่ต้องทำกับข้าวเพิ่ม ข้าวอบกินพร้อมข้าวไปเลยนะครับผมเครื่องปรุงนี้ก็เอาง่ายๆแล้วกัน เช่น ตัวหลักเลยเช่นมีกุนเชียง ผมก็หั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ เห็ดหอมกุ้งแห้งนะฮะแช่น้ำล้างน้ำเสร็จแล้ว อันนี้ก็เบคอน แต่เบคอนอันนี้ผมที่จริงจะใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้ ถ้าคุณมีหมูส่งหมูสับหมูชิ้นหมูเค็มได้หมด อันนี้ผมใช้เบคอนที่เป็นก้อนใหญ่ๆ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ แน่นอนข้าวอบต้องมีข้าว แล้วก็มีเครื่องเทศหน่อย มีกระเทียมต้นหอมซอยไว้โรยหน้า ผมก็จะใช้วิธีการหุงข้าวเหมือนคนทั่วไปคือ เช่น เราหุงข้าวสวยนี่คือข้าว1น้ำ2อัตราส่วนอันนี้แล้วแต่คุณนะจะใช้ข้าวถ้วยเล็กหน่อยก็ได้ไม่ต้องหม้อใหญ่นี่ผมมีคนหลายคนผมจะใช้ข้าวเนี่ยอันนี้2ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะตวงกันแล้วข้าว2ถ้วยก็เท่ากับน้ำเท่าไหร่น้ำ4ถ้วยนี้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับจุดเตาแล้วก็เอากระทะวางเลยครับหม้อ Dutch Oven ผมจะหุงข้าวใน Dutch Oven นี่นะครับ อย่างแรกก็ผมจะใส่น้ำมันก่อนครับ นิดหนึ่งปั๊บเยอะนะครับน้ำมันแล้วก็ต้องมีเครื่องเทศมีกระเทียมก่อนครับ เราอย่าไปคิดมากทำง่ายๆกระเทียมไม่หอมแล้วก็ใส่กุนเชียงเข้าไปเลยรวนมันก่อนครับรวนเข้าไปใส่เบคอนเข้าไปเลยครับรวนให้มันหอมๆก่อนที่จริงใส่มันหมดก็ได้แล้วก็รวนก่อน <laughs> กุ้งแห้งใช่ไหมมันจะได้ข้าวอบจบในหม้อสมชื่อเขาผมก็จะรวนไปเรื่อยๆโอ้โหตรงนี้ได้กลิ่นและหอมนะครับกลิ่นหอมกระเทียมเบคอนกุ้งแห้งนะครับผมใส่เข้าไปมีอะไรก็ใส่เข้าไปครับเห็ดหอมผัดกันนะครับ ครับผมทีนี้พอรู้สึกผมก็จะผัดเจ้าข้าวสารเนี่ยที่เราตวงไว้ประมาณ2ถ้วยนี่ ครับผม อ้าว นี่ครับ สูตรตามสูตรผมก็คือสัดส่วนคือข้าว1น้ำ2นะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำทีหลังเดี๋ยวผมจะผัดไอ้นี่ก่อน วันนี้ผมจะอย่างแรกคือผมจะ ผัดให้มันเข้ากันก่อนครับ ข้าวเนี่ย หรี่ไฟนิดนึงแล้วก็จะเติมพวก ซอสปรุงรสต่างๆผมจะใช้ น้ำมันหอย นะครับ แล้วก็ อันนี้จริงๆเราชอบเลยเราก็ใส่กันนะครับน้ำมันหอย ฝาเขียว แต่ทีหลังเราไม่ต้องนั่นมากเพราะว่าจริงๆว่า เราจะเติมเค็มทีหลังได้ นะครับ พริกไทย ซับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เราก็ใส่ตามที่บอกว่าสัดส่วนคือน้ำข้าว1น้ำ2เราไปใส่ไปข้าว2ถ้วยใช่ไหมครับเราก็ต้องมีน้ำทั้งหมด เท่าไหร่4ใช่ป่ะ4ชาม3ชาม4ชามครับประมาณนั้นครับผม เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน <laughs> เพื่อนผมช่วยแบบสุดยอดเลยครับ แล้วก็ ปิดฝาครับก็เหมือนหุงข้าวนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดู เรื่อยๆน้ำเดือดแล้วก็ค่อยมาดูคนแล้วก็ จะได้กลิ่นข้าว จบในหม้อ แล้วก็ผ่านไปสัก10 กว่านาที15 นาทีเรามาดูโอ้โห อ้าวเราก็ข้าวเริ่มเป็น เม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะดงไปเรื่อยๆนะครับเปิดไฟอ่อนๆ อย่าตกใจครับวันนี้ผมมีกุนเชียงเหลืออยู่ผมเลยจับยัดเข้าไป <laughs> สำหรับโอ้ยดูดีกลิ่นหอมด้วยครับทุกคนนะอย่าว่างูเนี่ยผมจะชิมก่อน อร่อยอ่ะ เดี๋ยวปิดไฟอ่อนๆแล้วดงไปหน่อยครับ มาดูผลงานกันหน่อยครับโอ้โหนี่ทำมันกลางฝนแล้วครับ เดี๋ยวผมชิมหน่อยนะข้าวสุกยัง ดงอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าหน่อยครับ แล้วก็จะดงอีกหน่อยจากการชิมแล้วสมมติว่า ดงอีกหน่อยเดี๋ยวก็สุกแล้วครับ รสชาติอร่อยครับ ครับผม แมงดึกสมชื่อครับเสร็จล่อไป3 ทุ่มกว่าแล้วก็ฝนตก
ฝนตกอีกต่างหาก
เสร็จแล้วเราต้องมาอาศัยห้องทูรูมของสาวๆเขาสักหน่อยครับน่าจะเป็นที่ที่ได้อยู่ได้ เปิดกันเลยนะครับ
เฮ้ยเสียงประกอบหน่อยดิเสียงประกอบหน่อยว้าว
โอ้ นะครับผม คือกฎของที่นี่นะครับไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยนะครับ เอา ของนั่งให้นางงบหัวเลยครับ
เฮ้ยให้สาวๆก่อนดิ
นะครับ
Lady first กินเป็นอะไรจะได้รู้ ถ้าใครชักตาตั้งไปผมจะได้ไม่กิน
ข้าวอบ เดี๋ยวชิมเอ้ยตรงนี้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  โรยต้นโรยผักหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ทำไมอ่ะไม่ใส่ก็ได้นี่
กัน ทำไมวะก็ของหนองน้าของสาวๆเอา
สาวๆไง ก็เขาก็จะไปกินกันนะกินเปล่าอ่ะ
ใส่ เอา
ไม่เอาก่อนเลย
กิน ชิม มันดึกแล้วแต่ว่าต้องชิม พอกินได้ไหมครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยจบการแสดงเหรอเนี่ยจบการแสดงเหรอใหม่
<laughs>
เอกการแสดงเหรอ
ในการแสดงผมกินเองก็ได้วะ
อ่ะนั่งนั่ง
อร่อย
ข้าวอบจบในหม้อ มีสองอย่างกินได้กินไม่ได้กินได้ไหม
กินได้ อร่อยด้วย
ไม่รู้ว่าผมว่าอร่อยอ่ะ นะกินได้นะ
กินได้ค่ะ
เอ้าทุกคน พูดกับกล้องหน่อยอร่อยเปล่า
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ครับไฟบังคับครับข้าวอบจบในหม้อ